สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผม E-Z Shotgunner นะครับ ก็วันนี้นะครับมี Red Dot นะครับอีกตัวหนึ่ง มาให้ได้ชมกัน นะครับ ก็ หลายคนอาจจะรู้จักยี่ห้อนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ยี่ห้อ Olight นะครับ เป็น ผู้ผลิตนะฮะพวกไฟฉายอะไรพวกนี้ไฟฉายถือแล้วก็ไฟฉายติดปืน นะครับ ก็เป็น เรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็นบริษัท ของประเทศจีน นะครับ แต่ก็มีการทำตลาดในหลาย ๆ ประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยแล้วก็ ฝั่งอเมริกาด้วย นะครับ ก็ อันนี้เป็นตัว Red Dot นะครับ เป็นเรียกว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ลายใหม่นะครับของทาง Olight นะครับ นะก็เขาตั้งชื่อว่าเป็น ชื่อว่า Osight นะครับ Red Dot นะครับนี่ อันนี้หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ นะครับ ตัว Osight เนี่ยมีมี มีความพิเศษอยู่นะครับ ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นมันก็เป็น innovation อย่างหนึ่งนะ เพราะว่า เท่าที่ทราบเนี่ยก็ยังไม่มีใครเคยทำนะครับ ฟีเจอร์ตัวนี้ ตัวที่ชาร์จ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคร่าวๆ สเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับว่า เจ้า Osight นี่สเปคเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ บนกล่องนะครับไม่มี รายละเอียด อะไรบอกมากมายนะครับ มีแค่ตัวรูปนะครับ แล้วก็ คิว อาร์ code เข้าใจว่าน่าจะเป็น serial number นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะฮะก็จะมีรหัสบอกว่า นี่นะครับ Osight จี เอ็น นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็น dot สีเขียวนั่นเองนะครับ นะแต่ก็ไม่มีสเปคมีสเปคอยู่นะครับคร่าวๆนะครับ เป็นตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ บอกอยู่ด้านหลัง นะก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็สเปคคร่าวๆนะครับของตัว Osight ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Red Dot นะครับที่ เรียกว่าอะไร เป็นเจ้าแรกนะครับ ที่ใช้ตัวที่ชาร์จแบบ rechargeable ตัวนี้นะครับ เป็น magnetic อ่ะซึ่ง Olight เขาขึ้นชื่อเรื่องเรื่องระบบการชาร์จที่ใช้ฐานแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าตัว runtime ของตัว dot เนี่ย ในความสว่างต่ำสุดนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า ก็ระดับต่ำสุดเนี่ยไม่รู้ว่า ใช้งานได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันใน ช่วงต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับ ความสว่างในระดับสูงสุดนะครับ เขาบอกว่า ใช้ได้ สิบเจ็ด วันนั่นเองนะครับ แล้วก็ ขนาดของจุดนะครับ ก็จะเป็นขนาด สาม เอ็ม โอ เอ นะครับ แล้วก็ มีให้เลือกเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวนั่นเอง นะครับ เขาบอกว่า <coughs> มีระบบ motion แล้วก็ light sensor ด้วยนะครับ ก็คือ ตัว Osight เนี่ยจะปิดตัวเองนะครับ หลังจากที่ไม่มีการเคลื่อนไหว อ่าฮะสิบนาทีนะครับ แล้วก็เมื่อไปขยับปืนหรือขยับ dot เนี่ยก็จะติดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็มี ปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับ เพราะด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์อยู่เดี๋ยวหยิบให้ดู นะฮะถ้าปรับแบบ manual ก็จะมีทั้งหมด สิบ ระดับที่เป็น Daylight แล้วก็ สอง ระดับที่เป็น เขาบอกว่าเป็น Night Level นะครับ ก็น่าจะแปลว่าใช้กับพวก Night Vision นะครับนะ ตัวนี้เป็น footprint แบบ ไอ เอ็ม อาร์ นั่นเองนะครับนะ footprint แบบ ไอ เอ็ม อาร์ นั่นเอง นะครับก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันดีกว่าว่าในกล่องจะมีอะไรมาบ้างนะครับ แกะกล่องว่า นะฮะนี่อันนี้ด้านในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัว dot นะครับ แล้วก็มีตัวที่ชาร์จนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองเอาออกมาก่อน นะแล้วก็ถ้าเราเปิดข้างล่างขึ้นมานะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีสายชาร์จ ที่ไขที่ตั้ง zero นะครับน็อตแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นถุง นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่อง นะครับ โอเค ตัวฝาครอบตัวนี้นะครับเขาบอกว่าถ้า เราเดี๋ยวกันนะโทษที ตัวฝาครอบตัวนี้นะครับเป็นชาร์จใช้ชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ นะถ้าเราใช้ตัวฝาครอบตัวนี้นะครับ ก็จะยืด อายุการใช้งานของ dot ในความสว่างสูงสุดเนี่ยได้ไปถึง เจ็ดสิบ วันเลยทีเดียวเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นะ เจ็ดสิบ วันนะในตัวฝาครอบนะครับ ก็ตัว dot นะดูตัว dot กัน นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น โลโก้นะครับ Olight แต่ว่าเป็นแบบที่เรียกว่า เอ่อเรียกอะไร subdue ก็คือนะครับจะไม่เด่นชัดอะไรมากมายครับ เป็นการยิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน นะครับ นะด้านบนก็จะมีตัว แถบแม่เหล็กนะครับสำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็ด้านหน้า ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แสงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ จะสังเกตว่าตัว coating ของเลนส์เนี่ยมันจะสะท้อนเป็นสีเขียว นะครับ อันนี้ข้างใต้นะครับ ก็มีสเปคบอกนะครับ รุ่นก็เป็น Olight จี เอ็น นะครับ มี Input กระแสไฟฟ้าบอกนะครับ มีแบตเตอรี่ built-in อยู่เป็น ความจุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ นะครับ แล้วก็ Made in China อันนี้แน่นอนนะครับ footprint ที่ใช้ก็จะเป็นแบบ ไอ เอ็ม อาร์ นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูระหว่าง ตัวนี้กับตัว Holosun ห้าศูนย์เจ็ด ซี นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าหลายคนน่าจะ อยากรู้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่หนึ่งคือหน้าตามัน คล้ายกันมากนะครับ รูปทรงนะครับคล้ายกัน ความอะไรความกว้างของเลนส์ก็คล้ายกันนะครับ ขนาดโดยทั่วไปนะครับเรียกว่าใกล้เคียงกันมากเลย นี่นะครับ ใกล้เคียงมากนะครับ จะ เอ่อเรียกว่าอะไรของ Holosun ตัวเลนส์ด้านบนเนี่ยจะมีความโค้งมากกว่านะครับ แต่ของ Osight เนี่ยจะออกตรงๆนะครับนี่ นะใกล้เคียงกันมาก นะครับ ขนาดเลนส์นี้เรียกว่า อาจจะ สูสีนะครับ Holosun อาจจะดูกว้างกว่านิดนึงนะครับ นะ โอเค แต่อย่างที่ดูก็คือ Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้เขาจะ ไม่มีแผงโซล่านั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ ดูปุ่มนะครับ กดเปิดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูข้างนอกอีกทีนะครับ เรื่องตัว reticle นะครับ ดูข้างในมัน โฟกัสที่ dot ไม่ได้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเลนส์ก็ค่อนข้างใสแต่สังเกตสังเกตว่าด้านบนนะครับ จะเห็น แสงสะท้อนนะครับ ที่มาจากโคมไฟ นะครับ เป็นการสะท้อนของตัว emitter ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Osight ของเรานะครับ อ่ะไม่ใช่สิ ข้างๆเป็นโลโก้ Olight นะครับ ไม่ใช่ Osight นะ ข้างๆเป็นโลโก้ Olight นะครับ นะ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ความสว่างแล้วก็ dot นะครับ กันข้างนอกดีกว่า เทียบกันระหว่าง Osight แล้วก็ Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp นะครับ ว่าเปรียบเทียบกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสว่างกับตัว เอ่อ reticle ของ Osight กันบ้างนะครับ ก็อันนี้อยู่ข้างนอกแล้วนะฮะ ตอนนี้ แดดไม่จ้าเท่าไหร่นะครับ ก็มีเมฆนะฮะ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว reticle กันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสีเขียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ความสว่างระดับสูงสุดนะครับ ก็เห็นว่าความสว่างเนี่ย ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ความสว่างค่อนข้างทำได้ดี นะ เห็นจุดชัดเจน นะครับ ก็อันนี้เป็นความสว่างระดับสูงสุดที่เขาบอกว่าใช้ได้ สิบเจ็ด วัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว reticle กันแบบใกล้ๆหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขยับ อ่า นะถ้าดูใกล้ๆนี่ก็ ตัว dot ก็เรียกว่าอะไรพอมันสว่างมากนะครับ ผมว่ามันเกิดอาการ สะท้อนของ แอล อี ดี กับตัวกระจกนะครับที่บัง ที่กั้น emitter อยู่นะครับ มันก็เลยเห็นเป็นขอบสี่เหลี่ยมจางๆนะครับ แต่ว่าในแง่การใช้งานจริงนะครับ เมื่อเรา อยู่ในสภาพที่เป็นแสงจ้านะครับ ก็จะไม่เห็นตัวนี้ นะฮะ โอเค เรามาดูความสว่างระดับต่างๆกันนะครับ อันนี้สูงสุดนะครับ ลดลงมา เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ อ่ะ ก็อันนี้ อ่ะ นี่ระดับหนึ่งนะครับ แต่เห็นว่าก็ยังเห็น ตัว เงาของเลนส์อยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นแสงสะท้อนจากด้านนอกแล้วนะครับ แสงสะท้อนจากภายนอกนะครับ ที่สะท้อนเข้ามา จากด้านหน้าทำให้เราเห็นตัว <coughs> กระจก ที่บัง ตัว แอล อี ดี อยู่นั่นเอง นะครับ นะ โอเค เรามาดูความสว่างสูงสุดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะความสว่างสูงสุด นะครับ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง <coughs> parallax กันนิดนึงว่าจุดขยับหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้ระยะไม่ไกลนะครับ สักแค่ประมาณ สิบ เมตร อาจจะตัดสินอะไรไม่ได้มากนะฮะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะฮะ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องของเลนส์กันนิดนึงบ้างนะครับ จะสังเกตว่านะครับตรงช่วง นี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัว เหล็กสีน้ำตาลที่เห็นอยู่ในในเลนส์นะครับ จริงๆจะเป็นเส้นตรง นะฮะแต่ว่าถ้าเราดูจากผ่านตัวดอทนะครับ ก็จะเห็นว่าเหล็กมันมีความโค้งนิดหนึ่งนะครับ นี่ถ้าเราขยับนี้ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นว่า เลนส์มันมีกำลังขยายนิดหน่อยนะครับ จะเป็นกำลังขยายแบบ หลอกหลอกตานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันขยายตรงขอบนะครับ แล้วก็กลับมาเป็น หนึ่งเอ็กซ์ ที่ตรงกลางนะครับ ก็ เอ่อเรียกว่า สังเกตเห็นได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเลนส์ที่เป็นแบบนี้นะครับ อย่างของ ห้าศูนย์เจ็ด คอม ก็มีลักษณะนี้เช่นกันนะครับ รวมถึง Trijicon เอส อาร์ โอ นะครับ ก็ สังเกตได้ว่ามีมีอาการเรียกว่าอะไรภาพขยายเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ถ้าเราใช้งานแบบ มองเร็วๆนะครับ ก็จะไม่ได้สังเกตในจุดนี้ไป นะครับ นะ โอเค ในเรื่องของความสว่างนะครับ ก็ทำได้ดีนะครับ เรื่องของสีของเลนส์ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะ สีของเลนส์เนี่ยทำให้สีภาพเพี้ยนค่อนข้างน้อยนะครับ มีบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เยอะ นะฮะสังเกตดูดีๆนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของ ภาพที่ผ่าน dot กับไม่ผ่าน dot นะครับ นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Olight Osight ตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็น dot ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะว่า หนึ่ง คือราคา ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลยจริงๆนะฮะก็ เรียกว่า เจ็ดแปดพันเนี่ยมีทอนแน่นอน นะครับ นะทีนี้ สำหรับ การชาร์จโดยใช้ฝาครอบเนี่ยผมมองว่า step ต่อไปของ Olight นะครับ น่าจะออกตัว เรียกว่าอะไร ตัวสายชาร์จแบบแม่เหล็กออกมานะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้อง พกตัวนี้ หรือถ้าในกรณีที่ตัวนี้หมดนะครับ ก็สามารถใช้ สายชาร์จเนี่ยแปะเข้าแล้วก็เสียบเข้ากับ power bank ได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้เดานะครับเดานะ นะครับ ก็ ถือว่าเป็น dot ที่น่าสนใจใน เรียกว่าอะไรในในใน dot ที่เป็นราคาประหยัด นะครับ ก็ ลองหามาใช้กันดูนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ ถ้าจะกด subscribe ให้กับ channel ด้วยก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วพบกันในคลิปตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ